วันนี้ MooPaisarn นะครับจัดชุดโปรโมชั่นเครื่องเสียงรถยนต์นะครับติดตั้งกับรถ Isuzu นะครับ D-Max สี่ ประตูปี สองพันยี่สิบ บวกนะครับซึ่งคุณลูกค้าขอเข้ามาให้จัดชุดนะครับกับรถรุ่นนี้หน่อยนะครับวันนี้ผมจัดให้เลยนะครับกับชุดโปรโมชั่นด้วยสินค้าแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์อินเตอร์แบรนด์นะครับในชุดประกอบด้วยลำโพงนะครับคู่หน้าเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับแบรนด์ JLaudio นะครับรุ่น ซี วัน หก ห้า ศูนย์ ซี ดับเบิลยู นะครับตัวนี้เป็นลำโพงแยกชิ้นวูฟเฟอร์ขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับตัวนี้แบรนด์ดีแบรนด์ดังมากแบรนด์ JL นะครับตัวกรวยนะครับเป็นกรวย poly นะครับเป็นลายรังผึ้งด้วยนะครับขอบ surround นะครับเป็นขอบยางซิลิโคนแบบนุ่มพิเศษนะครับโครงสร้างทำมาดีมากนะครับแบรนด์ JLaudio นะครับแสดงความเป็นตัวตนชัดเจนนะทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ติดตั้งนะครับพร้อม spacer ตรงรุ่นนะครับที่เราจะถอดลำโพงเดิมออกมานะครับเปลี่ยนเป็น spacer ตรงรุ่นเข้าไปแทนที่นะครับแล้วก็ยึดตัววูฟเฟอร์นะครับเข้าไปแบบนี้นะครับก็จะเป็นชุดลำโพงตรงรุ่นได้นะครับส่วน tweeter นะครับหรือว่าเสียงแหลมนะครับติดตั้งพร้อมกับหูช้างตัวใหม่นะครับที่เราจะทำการถอดหูช้างเดิมออกมานะครับเปลี่ยนเป็นหูช้างที่มีช่อง support กับลำโพงแหลมนะครับเข้าไปแทนที่นะครับติดตั้งเข้าไปแบบตรงรุ่นด้วยนะครับส่วนลำโพงชุดหลังนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นของแบรนด์ JL นะครับเป็นลำโพง หกจุดห้า นิ้วแกนร่วมแบบ สอง ทางนะครับ JLaudio รุ่น ซี วัน หก ห้า ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็นลำโพงคุณภาพยอดเยี่ยมนะครับแบรนด์ JL นะครับขอบ surround นะครับเป็นขอบยางซิลิโคนนะครับนุ่มพิเศษแล้วก็ตัวกรวยนะครับเป็นกรวย poly นะครับเป็นลายรังผึ้งด้วยนะครับสีเหลืองสวยงามจริงๆนะครับโลโก้แสดงความเป็นตัวตนชัดเจนนะครับแบรนด์ JL นะครับติดตั้งพร้อม spacer ตรงรุ่นนะครับที่จะยึดเข้าไปแทนที่ลำโพงเดิมนะครับโดยที่ไม่ต้องไปตัดเจาะไม้นะครับตัวนี้ก็ยึดลำโพงเข้าไปแบบนี้เลยนะครับเป็นลำโพงตรงรุ่นได้เลยนะครับส่วนเสียงเบสนะครับจัดให้เลยนะครับใช้ sub box ของแบรนด์ MTXaudio นะครับเป็น sub box แปด นิ้ว Bass Reflex นะครับรุ่น ไอ บี แปดร้อย เอ็กซ์ เอ็ม เค ทู นะครับตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของแบรนด์ MTXaudio งานดีมากนะครับดูงานของเขานะครับทั้งจุดต่อสายต่างๆนะครับปุ่มปรับฟังก์ชัน crossover นะครับต่างๆนะครับทำมาดีมากนะครับ Bass Reflex สองด้านนะครับนี่มีช่องขยายเบสด้านข้างด้วยนะครับติดตั้งไว้ใต้เบาะฝั่งทางซ้ายมือจะขาดไม่ได้เลยนะครับด้วย MDSP นะครับของ Sound Magus นะครับตัวนี้เป็น MDSP นะครับแปด Channel นะครับมีภาคขยายในตัวนะครับถึง หก Channel นะครับตัวนี้กำลังขับอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์คูณ หก class เอ บี ด้วยนะครับถือว่ายอดเยี่ยมนะครับกับ MDSP ของ Sound Magus ตัวนี้นะครับ Channel หนึ่ง สอง นะครับผมใช้ขับ tweeter ของแบรนด์ JL นะครับตัวนี้นะครับก็จะตัดแบ่งความถี่ตั้ง Time Alignment ด้วยนะครับ Channel สามสี่ นะครับใช้ขับ Woofer หกจุดห้า นิ้วที่แผงประตูนะตัดแบ่งความถี่แล้วก็ตั้ง Time Alignment ด้วยนะครับ Channel ห้า หก ใช้ขับลำโพงที่ประตูหลังสามารถตัดแบ่งความถี่แล้วก็ตั้ง Time Alignment ด้วยนะครับ Channel เจ็ แปด นะครับ ตัวนี้ก็เอาไป control นะครับตัว sub box ของแบรนด์ MTX นะครับที่จะสามารถนะครับตัดแบ่งความถี่เพื่อให้ความถี่มาสอดคล้องกับชุดกลางแหลมคู่หน้าและคู่หลังนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับให้เบส up front ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับกับ ดี เอส พี Amp ของ Sound Magus นะครับ ตัว ดี เอส พี ก็จะมีปุ่ม control นะครับที่สามารถที่จะเลือกซอสได้นะครับ คือเลือกแหล่งของสัญญาณเสียงได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานนะครับ ยู เอส บี ได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถที่จะเลือก mem นะครับ mem หนึ่ง mem สอง mem สาม mem สี่ ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับเพิ่มลดเสียง แล้วก็ control เสียงเบสได้ด้วยนะครับ ในชุดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ พร้อมติดตั้งจากนายช่างชำนาญการนะครับ ในราคายกชุดยกเซตนะครับเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ยังไม่พอนะครับท่านที่สนใจนะครับที่จะติดตั้งชุดนี้จัดให้เลยนะครับ แผ่น damp Ground Zero นะครับ damp ประตูให้ สี่ บานด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ เป็นแผ่น damp แบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์อินเตอร์แบรนด์นะครับ แบรนด์คุณภาพระดับโลกนะครับ ที่จะช่วยให้แผงประตูนะครับมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับและทำให้ลำโพงแต่ละตัวนะครับทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสุดยอดนะครับกับแผ่น damp แบรนด์ Ground Zero แถมให้ฟรีนะครับ damp ประตู สี่ บานด้วยนะครับ ท่านที่สนใจชุดนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามานะครับที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีได้เลยนะครับ